ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียงจรสจันทร์ค่ะ หากท่านชอบฟังนิยายหลากหลายแนว อย่าลืมกด Subscribe ช่องนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ และหากสนใจอยากเป็นครอบครัวเดียวกัน ท่านสามารถสมัครสมาชิกรายเดือน เพื่อรับฟังนิยายจนจบเรื่อง รวมถึงตอนพิเศษที่จะไม่ได้ลงในช่องทางปกติกันได้ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องนิยายเสียงจรสจันทร์นะคะ และเพื่อเป็นการปฏิบัติตามกฎของ YouTube ฉากเลิฟซีนทุกฉากขออนุญาตตัดออกนะคะ หากต้องการรับฟังฉบับเต็มแบบ uncut scene สามารถดาวน์โหลดเต็มเรื่องได้ที่ mebmarket.com ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ บทที่ 6 คนหวงของ เมื่อกี้แก้วอธิษฐานอะไรเหรอ บอกพี่ได้ไหม เขาก้มลงถามคนที่นอนเอาหน้าแนบไปกับอกของเขา มือข้างหนึ่งยกขึ้นมาปัดปอยผมที่ปรกหน้าของเธอออกไปทัดไว้ข้างหู เพราะอยากมองหน้าเธอให้ชัดๆ ไม่บอกค่ะ เขาห้ามบอกกันไม่ใช่เหรอคะ เดี๋ยวคำอธิษฐานไม่เป็นจริง แก้วการดาหลับตาลง ริมฝีปากอิ่มเต็มตึงจากการถูกดูดดึง คลี่ยิ้มกว้างอย่างเป็นสุข อะไรกัน พี่ไม่ใช่คนอื่นคนไกลสักหน่อย เราก็ถือว่าเป็นคนคนเดียวกันแล้วนี่นา แค่นี้มาทำเป็นงก ชายหนุ่มแซงว่าไม่จริงจังนัก ก้มหน้าลงมาจุมพิษหนักๆที่หน้าผากเนียนอีกครั้ง ใช้มือตบเบาๆที่ต้นแขนก่อนพูด พี่หิวแล้วล่ะ พี่ว่าเราลุกไปหาอะไรกินกันเถอะ แก้วสูบพลังงานพี่ไปเยอะเลย เดี๋ยวพี่ต้องกินตุนไว้เยอะๆ ไม่งั้นคืนนี้ไม่มีแรงส่งแก้วขึ้นสวรรค์ไม่รู้ด้วยนะ พูดเสร็จก็หัวเราะ พลางลุกขึ้นเดินเนื้อตัวเปล่าเปลือยไปเข้าห้องน้ำอย่างอารมณ์ดี ทิ้งให้คนหน้าแดงก่ำนอนเอาหน้าซุกหมอนด้วยความกระดากอายแทนเขา เธอยังไม่ชินนักกับการที่เขาเดินแก้ผ้าทงๆอยู่ในห้อง หรือแม้แต่ตอนนอนที่เขามักไม่สวมใส่อะไรนอกจากกางเกงในแค่ตัวเดียว แก้วการดานึกถึงคำอธิษฐานที่ตนได้ขอไปตอนเป่าเค้กแล้วก็ยิ้มอยู่กับหมอน พี่ต่อรู้ไหมคะว่าแก้วขออะไร แก้วขอให้พี่ต่อรักแก้ว และเป็นของแก้วแค่คนเดียว คำอธิษฐานของเธอจะเป็นความจริงหรือไม่ เวลาเท่านั้นที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ เธอยกมือขึ้นแตะสร้อยคอห้อยจี้รูปหัวใจนั้นด้วยแววตาเปี่ยมสุข ไม่รู้ว่าเธอจะมีโอกาสได้เห็นเขานอนอยู่ข้างกายเธออย่างนี้ไปตลอดชีวิตหรือเปล่า ต่อตระการเดินออกจากห้องน้ำมาตัวเปล่า แก้วการดาจึงยื่นผ้าขนหนูส่งให้เขา แล้วจะเข้าใช้ห้องน้ำต่อ เขารับผ้ามาซับน้ำออกจากเนื้อตัวเปียกๆ มือซุกซนไม่วายตีไปที่สะโพกเต็มตึงของหญิงสาว ก่อนที่เธอจะทันได้ปิดประตู และคลี่ยิ้มกว้างเมื่อเจ้าตัวหันมายู่หน้าใส่เขาอย่างน่ารัก ชายหนุ่มเดินเข้าไปในห้องหยิบกางเกงชั้นในกับกางเกงขาสั้นจากตู้เสื้อผ้ามาสวมแล้วเดินออกมาที่โซฟา เห็นชุดพยาบาลและชุดชั้นในของแก้วกานดายังคงกองอยู่ที่พื้นจึงหยิบมาใส่ตะกร้าผ้า จากนั้นจึงนำอาหารที่ซื้อมาไปอุ่นในไมโครเวฟระหว่างที่รอเจ้าของงานวันเกิดอาบน้ำให้เสร็จเรียบร้อย เสียงโทรศัพท์ของเขาดังขึ้นทำให้ต่อตระการละมือจากการอุ่นอาหาร เขามองหาโทรศัพท์ของตนเพราะจำไม่ได้ว่าเอาไปวางไว้ตรงไหนจึงลองเดินตามเสียงไปถึงรู้ว่ามันอยู่ในกางเกงยีนที่เขาถอดทิ้งไว้ในห้องนอน ครับวิ ชายหนุ่มรับสายแล้วเดินออกมาจากห้องนอนเขานิ่งฟังปลายสายอยู่ครู่หนึ่งตาเหลือบมองไปทางประตูห้องน้ำพลางลอบถอนหายใจเล็กน้อยโดยไม่ให้ปลายสายรู้ตัว ก่อนจะกรอกเสียงลงไปเบาๆคืนนี้คงไม่ได้หรอกครับวิผมติดธุระจริงๆครับ ธุระสำคัญมากผมปลีกตัวไปไม่ได้เอาไว้วันอื่นได้ไหมครับ ต่อตระการพูดกับปลายสายราวกระซิบ ตาก็คอยมองประตูห้องน้ำที่แก้วกานดาเข้าใช้อยู่ หูก็คอยเงี่ยฟังเสียงน้ำจากฝักบัว ครั้นพอได้ยินว่าเสียงเงียบไปแล้วจึงเดินไปคุยที่ระเบียงแทนเพราะไม่อยากให้หญิงสาวเจ้าของห้องได้ยิน วิครับ ผมว่าคืนนี้คุณนอนอยู่บ้านดีกว่าไหม วันนี้คุณขาดงาน1 วันแล้วนะ ถ้าพรุ่งนี้ขาดงานอีกวันพี่ต้นต้องเพ่งเล็งแน่ ชายหนุ่มพยายามหว่านล้อมวิวัลลาเต็มที่โดยยกเอาพี่ชายคนโตมาอ้างเพราะเป็นใหญ่ที่สุดในบริษัท เขารู้ว่าเธอกำลังมีปัญหากับแฟนหนุ่มนักธุรกิจ แต่การประชดชีวิตด้วยการดื่มเหล้าจนเมามายแล้วทำให้เสียงานเสียการมันไม่ใช่ทางออกที่ดีนัก โอเคครับถ้างั้นพรุ่งนี้เจอกันที่บริษัท ต่อตระการยิ้มออกมาได้ที่อย่างน้อยวิวัลลาก็ยังเชื่อฟังเขาบ้าง หลังจากวางสายเขาก็กดปิดเครื่องแล้วเอาโทรศัพท์วางไว้บนตู้หนังสือใกล้กับประตูที่จะออกมาสู่ระเบียง ชายหนุ่มก้มลงมองพื้นที่ตรงระเบียงแคบๆนั้น รอยยิ้มกว้างปรากฏขึ้นบนใบหน้าทันทีเมื่อนึกอะไรขึ้นมาได้ ชายหนุ่มรีบเดินเข้ามาในห้องอีกครั้งจัดแจงเอาโต๊ะญี่ปุ่นพับได้ไปกางไว้ที่ระเบียง ยกอาหารไปตั้งไว้พร้อมจานและช้อนส้อม แก้วกานดาแต่งตัวเสร็จแล้วเดินออกมาจากห้องนอนเห็นเขาวุ่นวายจัดเตรียมนั่นนี่ก็เลิกคิ้วขึ้นด้วยความสงสัย ทำอะไรคะพี่ต่อ เธอเห็นเขายกถังน้ำแข็งใบเล็กเบียร์น้ำอัดลมและแก้ว2 ใบไปที่ระเบียง ชายหนุ่มไม่ตอบคำถามแต่กลับยื่นหน้ามาจุ๊บที่ปากเธอเร็วๆแล้วถามกลับ แก้วมีเทียนไหมเล่มใหญ่ๆหน่อยหรือโคมไฟก็ได้นะแต่พี่อยากได้เทียนมากกว่า มีเทียนหอมค่ะเดี๋ยวแก้วไปหยิบมาให้ แก้วกันดายิ้มไม่หุบเมื่อรู้ว่าเขากำลังจะทำอะไร ใครจะเชื่อว่าผู้ชายห่ำๆอย่างต่อตระการก็มีมุมน่ารักอย่างนี้กับคนอื่นเขาเหมือนกัน ต่อตระการจัดแจงให้แก้วกันดานั่งฝั่งด้านในส่วนเขานั่งด้านนอกด้วยเหตุผลที่ว่าเขาจะเป็นฝ่ายบริการเธอเอง โดยให้เธอแค่นั่งเฉยๆก็พอ ทำเอาแก้วกันดายิ้มกว้างด้วยความตื้นตัน ดวงตาคู่สวยหวานซึ้งเปิดเผยความรู้สึกที่มีต่อเขาจนหมดสิ้น ซึ่งชายหนุ่มก็รับรู้ได้ และเขาเองก็ไม่ปรารถนาให้เธอไปมองผู้ชายคนไหนแบบเดียวกับที่กำลังมองเขาอยู่ในขณะนี้ เห็นเธอมีความสุขเขาก็สุขไปกับเธอด้วย รู้สึกดีใจที่สิ่งที่เขาตั้งใจทำให้นั้นทำให้เธอยิ้มออกมาได้ วันนี้นาทีนี้อย่างไรเสียเขาก็ต้องให้เธอมาเป็นที่หนึ่งก่อน เพราะเมื่อวานทำผิดกับเธอไว้เยอะ เขายังอยากให้เธอรักเขาอย่างนี้ไปนานๆ เขาชอบมองรอยยิ้มและแววตาเปี่ยมรักของเธอ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมาขัดจังหวะความสุขของคนทั้งคู่ แก้วการดาจำได้ว่าเป็นโทรศัพท์ของตนเองจึงทำท่าจะลุกไปรับแต่ต่อตะการทักท้วงเอาไว้เขาให้เธอนั่งลงที่เดิมส่วนตนก็ลุกขึ้นยืน เดี๋ยวพี่ไปหยิบมาให้แก้วเองแก้วนั่งกินไปเถอะอยู่ในกระเป๋าถือใช่ไหม ชายหนุ่มเดินเข้าไปในห้องมองหากระเป๋าถือของหญิงสาว เห็นมันวางอยู่บนโซฟาจึงเปิดกระเป๋าแล้วหยิบขึ้นมาตั้งใจว่าจะกดรับสายให้เพราะไม่อยากให้สายตัดทิ้งไป ทว่าพอเห็นชื่อของคนที่โทรศัพท์เข้ามาหาแก้วการดาแล้ว หัวคิ้วของเขาก็ขมวดมุ่นอย่างไม่สบอารมณ์ หมอวรัตน์ อย่างไม่รอช้าต่อตระการกดตัดสายทิ้งพร้อมกับถือวิสาสะจัดการบล็อกเบอร์ของนายแพทย์หนุ่มหล่อที่มาส่งหญิงสาวเมื่อตอนเย็นทันที ใบหน้าคมคายกระตุกยิ้มที่มุมปากอย่างเจ้าเล่ห์พร้อมกับแค่นเสียงใส่เบาๆคิดจะมายุ่งกับผู้หญิงของกูงั้นเหรอ รอชาติหน้าเถอะไอ้หมอตี ชายหนุ่มเก็บโทรศัพท์ลงในกระเป๋าถือของแก้วการดาลงตามเดิม ก่อนจะเดินกลับไปที่ระเบียง อ้าวโทรศัพท์แก้วล่ะคะ แก้วการดาถามขึ้นเมื่อไม่เห็นเขาหยิบโทรศัพท์ของเธอมายื่นให้ เขาคงโทรผิดมั้งแก้วเป็นเบอร์02น่ะดังไม่กี่ทีก็เงียบไปพี่เลยคิดว่าเขาคงโทรผิดมากกว่า กินนี่ดีกว่าแก้วร้านนี้อร่อยมากเลยนะพี่ไปต่อแถวยืนรอตั้งนานแน่ ต่อตระการทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้ ตักอาหารป้อนใส่ปากหญิงสาวหวังให้เธอลืมเรื่องโทรศัพท์เมื่อครู่ไป ซึ่งมันได้ผลเมื่อเธอไม่ได้นึกสงสัยหรือไถ่ถามถึงมันอีกเลย เมื่อตอนเย็นพี่เห็นหมอคนนั้นมาส่งแก้วด้วย บ้านเขาอยู่แถวนี้เหรอ ชายหนุ่มทำทีเป็นชวนคุยถึงนายแพทย์วรัตน์เหมือนคุยเรื่องทั่วไป เพราะเขาอยากรู้ว่าหมอหนุ่มคนนั้นจะมาไม้ไหน จะได้รับมือถูก อ๋อ หมอวรัตน์น่ะเหรอคะ บ้านเขาไม่ได้อยู่แถวนี้หรอกค่ะ แต่ตอนที่ออกจากห้องผ่าตัด คุณหมอถามแก้วว่าบ้านอยู่ไหน เผื่อว่าจะเป็นทางผ่านของเขาจะได้แวะมาส่งให้ พอแก้วบอกไปว่าอยู่ที่นี่ เขาก็บอกว่าจะมาทำธุระแถวนี้พอดี แก้วก็เลยได้ติดรถมาลงที่นี่ด้วยนะคะ แก้วการดาตอบเขาไปตามจริง โดยที่ต่อตะการฟังแล้วก็แอบค่อนขอดไปถึงชายหนุ่มคนนั้นในใจ อ๋อ แผนสูง คงอยากรู้สินะว่าแก้วพักที่ไหน บ้าเอ้ย หงุดหงิดชิบหาย ว่าแต่ทำไมแก้วถึงมาทำงานที่กรุงเทพได้ล่ะ เห็นว่าไปอยู่เชียงใหม่ตั้งหลายปี พี่ก็นึกว่าแก้วจะลงหลักปักฐานที่นั่นเลยซะอีก ตอนนั้นเขารู้มาจากต้องตาว่าแก้วการดาต้องย้ายตามบิดากลับไปอยู่ที่บ้านเกิด จึงได้สมัครสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่นั่น เขาจึงคิดว่าหากเธอเรียนจบแล้วคงหางานทำที่นั่นไปเลย และคงไม่ได้กลับมากรุงเทพอีก ก็อยากลองเปลี่ยนสถานที่ทำงานดูบ้างนะคะ อยากลองมาทำงานในกรุงเทพดูบ้าง และแก้ววางแผนเอาไว้ว่าจะต่อโทที่นี่ ก็เลยลงมาหางานทำที่กรุงเทพ เธอตอบเขาแล้วก็หลุบตาลงต่ำ ไม่มีใครรู้เหตุผลที่แท้จริงที่เธอมาทำงานในเมืองใหญ่แห่งนี้แม้แต่คนเดียว ยกเว้นครอบครัวที่เชียงใหม่ จำได้ว่าบิดาโกรธเธอมากแค่ไหน เมื่อรู้ว่าบุตรสาวเพียงคนเดียวหนีเข้ามาทำงานในกรุงเทพ และแทบไม่น่าเชื่อเลยว่าการกลับมาที่นี่ครั้งนี้ จะทำให้เธอได้พบกับต่อตระการอีกครั้งหนึ่ง แล้วแก้วต้องทำงานกับหมอวรัตน์ตลอดเลยเหรอ ชายหนุ่มวกกลับมาหานายแพทย์หนุ่มหล่ออีกครั้ง สีหน้าสงบนิ่ง ทั้งที่ภายในใจหงุดหงิดงุ่นง่าน จนแม้แต่เจ้าตัวก็ไม่เข้าใจตนเองเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ใช่ค่ะ หมอวรัตน์เป็นหมอผ่าตัด แก้วเป็นพยาบาลห้องผ่าตัดนี่คะ ก็ต้องทำงานร่วมกันอยู่ตลอด พี่ต่อถามทำไมล่ะคะ เธอเริ่มรู้สึกว่าเขาถามเกี่ยวกับนายแพทย์วรัตน์มากจนเกินไป แต่เธอก็ไม่อยากคิดเข้าข้างตัวเองนักว่าเขากำลังหึงหวง ไม่มีอะไรหรอก พี่ก็แค่อยากรู้เรื่องของแก้วบ้างเท่านั้นเอง อยากรู้ว่าตลอด5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยแก้วทำอะไรบ้าง เล่าให้พี่ฟังได้ไหม ต่อตระการส่งยิ้มให้อย่างอ่อนโยน จะว่าไปแล้วตั้งแต่เขาหอบผ้าหอบผ่อนมาอยู่กับแก้วการดาที่นี่ เขาก็แทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเธอเลยแม้แต่น้อย เพราะมัวแต่สนใจเรื่องของตนเองและเรื่องของวิวัลลา พี่ต่ออยากรู้เรื่องอะไรบ้างล่ะคะ ให้แก้วเล่าแก้วก็เล่าไม่ถูกหรอกค่ะ เพราะไม่รู้จะเริ่มที่ตรงไหน แก้วกานดายิ้มหวานพลางผินหน้าหันไปมองทางอื่นเพราะรู้สึกเขินยังบอกไม่ถูก วันเกิดปีนี้ช่างดีเหลือเกินที่ได้อยู่กับผู้ชายที่ตนรัก ได้รับการปฏิบัติเอาใจใส่จากเขา ทั้งที่เธอไม่เคยวาดฝันการปฏิบัติเช่นนี้จากต่อตะการมาก่อน ก็อย่างเช่น มีแฟนไหม ถ้ามีทำไมถึงเลิกกัน ทำงานที่ไหนมาบ้าง อะไรแบบนี้น่ะ นะแก้วนะเล่าให้พี่ฟังหน่อย พี่อยากรู้เรื่องของแก้ว และถ้าพี่อยากรู้อะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวพี่ถามเอง พอแก้วเล่าจบ พี่จะเล่าเรื่องของพี่ให้แก้วฟังบ้าง สลับกันไง ดีไหม ต่อตระการนั่งอมยิ้ม สายตาจับจ้องใบหน้าสวยหวานของเธออย่างเผลอไผล หญิงสาวมีส่วนคล้ายคลึงกับวิวัลลามาก เขาคิดว่าหากแก้วกานดาแต่งหน้าแต่งตัวแบบวิวัลลา หรือให้วิวัลลาแต่งตัวแบบแก้วกานดา รับรองได้เลยว่าจะต้องมีคนคิดว่าสองคนนี้เป็นพี่น้องกันแน่นอน แต่น่าแปลกที่ว่า 2-3 วันมานี้เขาคิดถึงวิวัลลาน้อยลง อาจจะเพราะมีเรื่องของแก้วกานดาเข้ามาแทรกให้เขาได้คิดถึงกระมัง บางเวลาเขาจึงเหมือนจะลืมเลือนวิวัลลาไปเลยทีเดียว อย่างเช่นตอนที่เขาวิ่งวุ่นตระเตรียมงานวันเกิดให้แก้วกานดา ถ้าวิวัลลาไม่โทรศัพท์มาหา เขาก็แทบไม่ได้นึกถึงเธอเลยด้วยซ้ำ สองหนุ่มสาวนั่งคุยและดื่มกินจนเวลาล่วงเข้าไปเกือบเที่ยงคืน แก้วกานดาเริ่มทยอยเก็บจานชามที่อยู่บนโต๊ะไปทีละนิด แต่ต่อตะการกลับจับมือเธอไว้เป็นเชิงห้าม แก้วไม่ต้องเก็บหรอกเดี๋ยวพี่จัดการเอง แก้วไปนอนเถอะดึกแล้ว ชายหนุ่มลงมือรวบจานทั้งหมดมาซ้อนกันเอาไว้ แล้วลุกขึ้นยกจานไปเก็บไว้ที่อ่างล้างจาน โดยมีแก้วกานดาเดินถือแก้วน้ำตามมาติดๆ ช่วยกันเก็บจะได้เสร็จไวๆไงคะ แก้วกานดาคลี่ยิ้มหวานทำท่าจะเข้ามายืนล้างจาน แต่ชายหนุ่มก็ห้ามไว้อีก ไปนอนเถอะแก้ว เดี๋ยวพี่ล้างเอง ไม่ต้องห่วงนะ ไปเถอะ ตาโรยแล้วเนี่ย เขาใช้มือไล้เบาๆที่แก้ม ดูก็รู้ว่าเธอคงอยากนอนเต็มที่ เพราะตาเริ่มริบหรี่ปรือปรอย สาเหตุอาจเป็นเพราะถูกเขาพาไปเยือนสวรรค์หลายรอบไปหน่อยนั่นเอง หญิงสาวยืนชั่งใจอยู่ครู่หนึ่ง ว่าจะยกแขนขึ้นโอบกอดเขาดีหรือไม่ สุดท้ายก็ตัดสินใจทำใจกล้า ยืนกอดเขาจากทางด้านหลัง แล้วซบหน้านิ่งอยู่กับแผ่นหลังของเขา ขอบคุณนะคะพี่ต่อสำหรับคืนนี้ ไม่น่าเชื่อว่าคนอย่างต่อตระการจะลุกมาทำอะไรอย่างนี้ได้ โดยนิสัยติดจะห่ำหามและดูเหมือนไม่สนโลกของเขา จึงทำให้เธอปลาบปลื้มไม่น้อย แม้จะแค่ไม่กี่ชั่วโมง แต่เขาก็ปฏิบัติกับเธอราวกับว่าเธอคือคนพิเศษ ทุกคำพูดทุกการกระทำที่เขาแสดงออกมา ทำให้เธอรู้ว่าเขาก็เอาใจใส่เธอเช่นกัน ถึงแม้ว่าอาหารที่เขาซื้อมาจะสุดแสนธรรมดา ไม่ได้หรูหราอะไร แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้รับจากเขาในวันนี้ นับว่าเกินความคาดหมายมากนัก เล็กน้อยน่ามากกว่านี้พี่ก็ทำให้แก้วได้ เราไม่ใช่คนอื่นคนไกลกันนี่นา พี่ยอมรับว่าพี่เห็นแก่ตัวกับแก้วมาก พี่ไม่ใช่ผู้ชายที่ดีนักแต่แก้วก็อุตส่าห์รักพี่ เพราะฉะนั้นอะไรที่พี่ทำให้แก้วได้พี่ก็จะทำ ชายหนุ่มหันไปหาเธอพร้อมกับโน้มหน้าลงจูบที่หน้าผากเนียนเนิ่นนาน แขนสองข้างของเขาตวัดรัดร่างบอบบางเข้ามาซุกซบอยู่ในอ้อมกอด จมูกสูดดมความหอมละมุนละไมที่ขมับของหญิงสาว ก่อนจะคลายวงแขนออกช้าๆก้มหน้าลงไปหอมแก้มนุ่มทั้งสองข้างเป็นการส่งท้าย ไปนอนเถอะ ต่อตระการดุลหลังของหญิงสาวช้าๆให้เดินเข้าไปในห้องนอนพร้อมทั้งจัดแจงห่มผ้าให้ก่อนจะออกจากห้องไปยังก้มลงจูบที่เปลือกตาทั้งสองข้าง ฝันดีครับแก้ว แก้วกานดานอนหลับตาอมยิ้มเขาทำให้เธอมีความสุขอย่างล้นเหลือจนไม่รู้จะบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้อย่างไร คำอธิษฐานของเธอจะเป็นความจริงหรือไม่เธอไม่อาจรู้ได้ ความสุขที่โอบล้อมรอบตัวอยู่ณตอนนี้จะหมดเวลาลงเมื่อไหร่เธอก็ไม่รู้อีกเช่นกัน รู้เพียงแต่ว่าเธอขอตักตวงความสุขที่ได้รับในเวลานี้เอาไว้กับตัวให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แม้ว่าในอนาคตข้างหน้าสิ่งที่เธอคาดหวังเอาไว้จะไม่มีวันเป็นจริงเลยเธอก็จะยอมรับมันแต่โดยดี แก้วรักพี่ต่อค่ะ หญิงสาวรำพึงเบาๆกับตัวเองแทนที่จะบอกกับเจ้าตัวโดยตรงเพราะยังไม่กล้า แม้เขาจะรู้อยู่เต็มอกว่าเธอคิดกับเขาอย่างไรแต่เธอก็ยังไม่อาจหาญจะโพล่งคำรักออกไปต่อหน้าเขาอยู่ดี เวลาล่วงเลยมาจนเกือบตีหนึ่งต่อตระการก็จัดการทำความสะอาดทุกอย่างจนเสร็จเรียบร้อย เขาเข้าไปอาบน้ำอีกครั้งก่อนจะเข้ามานอนในห้อง ชายหนุ่มเคลื่อนไหวอย่างแผ่วเบาเพราะเกรงว่าจะรบกวนคนที่กำลังหลับไหล เขาย่องขึ้นเตียงแล้วสอดตัวเข้าไปในผ้าห่มผืนเดียวกับแก้วกานดา อาศัยเพียงแสงส่องสว่างจากดวงไฟที่อยู่ริมถนนด้านนอกอาคารช่วยในการมองเห็นเท่านั้น ต่อตระการนอนมองใบหน้าสวยหวานที่หลับพริ้มอยู่ข้างๆท่ามกลางแสงสลัวรางภายในห้อง นึกถึงคำพูดของต้องตาที่เคยพูดทีเล่นทีจริงกับเขาเมื่อวันก่อน แล้วก็อดเคืองน้องสาวของตนเองไม่ได้ ต้องคิดว่าจะติดต่อยายแก้วให้พี่ต้นล่ะพี่ต่อคิดว่ายังไง ติดต่อเรื่องอะไร เขาถามโดยที่สายตายังคงจับจ้องอยู่ที่หนังสือเกี่ยวกับการออกแบบบ้านที่เพิ่งสั่งซื้อมาจาก eBay ก็ติดต่อเป็นแม่สื่อให้ยายแก้วคบกับพี่ต้นไงต้องว่าดีออกนะโสดทั้งคู่พี่ต้นก็ทำแต่งงานไม่เห็นมีแฟนสักทีอายุก็30กว่าเข้าไปละ ส่วนยายแก้วก็ออกจะน่ารักนิสัยดีต้องว่าถ้าจับคู่นี้ให้มารักกันได้เนี่ยนะจะเป็นอะไรที่ลงตัวและสมบูรณ์แบบสุดๆพี่ต่อว่าไหม ต้องตาหันมาถามความเห็นจากเขาโดยไม่ได้สังเกตเลยว่าตอนนั้นใบหน้าเขาบูดบึ้งอยู่ในเลเวลไหน สมบูรณ์แบบบ้าอะไรไร้สาระ ในต้นก็เงียบเป็นเป่าสาก แก้วก็เรียบร้อยไม่ค่อยพูดค่อยจา ขืนจับให้คู่นี้มาอยู่ด้วยกัน ลูกออกมาคงเป็นใบ้กันพอดี อยู่ดีๆก็รู้สึกอยากหาอะไรมาอุดปากเจ้าน้องสาวตัวดีให้เงียบไปเสีย คิดได้อย่างไรว่าจะให้แก้วกานดาไปคบกับต้นตระกูลพี่ชายคนโต ทั้งคู่ไม่ได้เหมาะสมหรือเข้ากันเลยสักนิด ต้องเขาสิถึงจะเหมาะกับแก้วกานดามากกว่า ตายพี่ต่อปากเสีย ไม่เชื่อก็คอยดูเหอะ ถ้าต้องทำสำเร็จเมื่อไหร่อย่ามากลืนน้ำลายตัวเองก็แล้วกัน เพราะตอนนี้ต้องน่ะลองเกริ่นกับพี่ต้นแล้ว พี่ต้นก็ไม่เห็นว่าอะไร คุณพ่อกับคุณแม่ก็เห็นดีด้วย ไม่เห็นว่าอะไรหรือว่าไม่ได้สนใจฟังกันแน่ ไม่ต้องไปเที่ยวจับคู่ชาวบ้านเขาหรอก เอาเรื่องตัวเองให้รอดก่อนเหอะ ต่อตระการเอื้อมไปปัดปอยผมของแก้วกานดาไปไว้ด้านหลัง นึกภาพวันข้างหน้า หากแก้วกานดาจะเปลี่ยนสถานะไปเป็นพี่สะใภ้ของเขาจริง เขาจะทนได้แค่ไหน คำตอบคือเขาทนไม่ได้ และมันจะไม่มีวันเกิดขึ้นด้วย ไม่ว่าตอนนี้ต้องตากำลังจะทำอะไรก็ตาม เขาตั้งใจไว้ว่าจะตามขัดขวางให้ถึงที่สุด ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าเป็นอะไร เขารู้สึกดีกับแก้วกานดา แต่คิดว่าคงยังไม่ใช่ความรัก เขาชอบในความเรียบร้อยอ่อนหวาน ติดใจในความขัดเขินขี้อายของเธอ ทั้งที่ปกติแล้วเขาชอบผู้หญิงคล่องแคล่วทันสมัยมากกว่า แต่สำหรับแก้วกานดานั้นเป็นกรณียกเว้น หากเป็นผู้หญิงคนอื่นมานุ่มนิ่มสนิมสร้อยเขาก็ไม่ชอบ เพราะรู้สึกขัดหูขัดตา แต่ถ้าเป็นแก้วกานดา เขากลับรู้สึกว่าอากัปกิริยาแบบนี้แหละเหมาะกับเธออย่างที่สุดแล้ว ต่อตระการขยับเข้าไปโอบรั้งเธอให้เข้ามาใกล้มากกว่าเดิม ก้มลงจูบที่กระหม่อมเธอเบาๆ ซึมซับความหอมหวานที่เริ่มเข้ามามีอิทธิพลกับชีวิตแล้วส่วนหนึ่ง เขาเชื่อว่าวันข้างหน้า ความน่ารักจริงใจของแก้วกานดา คงเปลี่ยนหัวใจเขาได้สักวัน เพราะความสุขทางกายที่เธอมอบให้ตอนนี้ ได้กลายเป็นความสุขทางใจของเขาไปด้วย หลายวันถัดมา แก้วกานดาเดินเข้าไปในโรงพยาบาลด้วยสีหน้าแจ่มใส รู้สึกเหมือนมวลความสุขนั้นแทรกซึมอยู่ในอากาศ จนรายล้อมอยู่รอบตัว การที่ได้ตื่นขึ้นมาแล้วเห็นหน้าคนที่เรารักในตอนเช้ามันดีอย่างนี้นี่เอง ต่อตระการดูแลและเอาอกเอาใจเธอดีมาก มากเสียจนอยากคิดเข้าข้างตัวเองเหลือเกินว่า เขาเองก็เริ่มมีใจให้เธอบ้างแล้วเหมือนกัน ไม่มากก็น้อย แก้วครับ เสียงคุ้นหูดังขึ้นมาจากด้านหลัง เห็นนายแพทย์วรัตน์กำลังกึ่งวิ่งกึ่งเดินเข้ามาหาพร้อมกับรอยยิ้มที่เธอเชื่อว่าสามารถกระชากใจสาวน้อยสาวใหญ่ได้อยู่หมัด แต่ไม่ใช่เธอ สวัสดีค่ะคุณหมอ แก้วการดายกมือขึ้นไหว้ชายหนุ่มรีบยกมือขึ้นรับไหว้พร้อมกับโอดเสียงอ่อน บอกกี่ครั้งแล้วว่าไม่ต้องไหว้ ผมรู้สึกเป็นผู้อาวุโสยังไงก็ไม่รู้สิเวลาที่แก้วไหว้ผมอ่ะ แก้วการดาหัวเราะคิกคักเมื่อเห็นสีหน้าของหมอวรัตน์ เธอจำได้เหมือนกันว่าเขาเคยขอเอาไว้ไม่ให้ยกมือไหว้เขาแต่เธอก็ติดนิสัยมาจากที่ทำงานเก่าทุกที เมื่อคืนผมพยายามโทรหาแก้วตั้งหลายครั้งแน่แต่โทรเท่าไหร่ก็ไม่ติดสงสัยแบตจะหมดผมก็เลยเลิกโทร แต่จะว่าไปพักหลังมาเนี้ยผมโทรหาแก้วไม่เคยได้เลยแก้วปิดเครื่องเวลาอยู่ที่บ้านเหรอ ชายหนุ่มชวนคุยระหว่างที่เดินไปทางบันไดเพื่อขึ้นไปบนแผนก ขณะที่แก้วการดาขมวดคิ้วเล็กน้อยหันมองหน้าเขาอย่างสงสัย เมื่อวานคุณหมอโทรหาแก้วเหรอคะ เธอถามพลางนึกถึงคืนนั้นที่จัดงานวันเกิดแล้วมีโทรศัพท์เข้ามาแต่ต่อตระการเดินไปหยิบโทรศัพท์ให้แล้วอยู่ดีๆเขาก็เดินมาบอกว่ามีคนโทรผิด รวมถึงหลายวันมานี้เธอไม่เคยได้รับสายจากหมอวรัตน์เลย หญิงสาวปะติดปะต่อเรื่องราวแล้วก็อดลอบยิ้มออกมาไม่ได้ ไม่อยากเชื่อว่าเขาก็หวงเธอด้วยเหมือนกัน คงเป็นเพราะแบตหมดมากกว่ามั้งคะแก้วเองก็ไม่ได้เช็คโทรศัพท์เลย ว่าแต่คุณหมอมีอะไรหรือเปล่าคะถึงโทรหาแก้ว ก็ไม่มีอะไรเร่งด่วนหรอกครับเพียงแต่ผมอยากโทรไปคุยเล่นเฉยๆอย่างอาทิตย์ที่แล้วผมรู้มาว่าเป็นวันเกิดของแก้วน่ะเลยว่าจะโทรไป birthday สักหน่อยแต่ก็โทรไม่ติด ชายหนุ่มพูดยิ้มยิ้มลอบมองเสี้ยวหน้าของหญิงสาวที่เขานอนคิดถึงมาทั้งคืน ยิ่งได้มารู้เรื่องราวบางอย่างเข้าเขาก็ยิ่งมีกำลังใจที่จะเอาชนะใจเธอให้ได้ ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณหมอ แก้วกันดารู้สึกผิดเล็กน้อยที่ต้องโกหกเขาเรื่องโทรศัพท์ วันนี้ตอนเลิกงานแก้วไปไหนหรือเปล่า ผมอยากจะเลี้ยงหนังแก้วสักเรื่องหรือไม่ก็ไปหาอะไรอร่อยๆกินกันข้างนอกผมรู้จักร้านน่านั่งบรรยากาศดีๆหลายร้านเลยนะเลยอยากจะชวนแก้วไปน่ะ เขาตัดสินใจโพล่งออกไปแล้วก็รอฟังคำตอบอย่างใจจดใจจ่อ ทว่าพอเห็นสีหน้าของหญิงสาวเขาก็รู้คำตอบทันที แต่ถ้าไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะครับเอาไว้วันหลังก็ได้ ต้องขอโทษจริงๆค่ะคุณหมอเย็นนี้แก้วนัดเพื่อนเอาไว้นะคะว่าจะไปกินมื้อเย็นที่บ้านเขาเพราะพ่อกับแม่ของเพื่อนแก้วท่านชวนเอาไว้ตั้งแต่แก้วมาทำงานที่กรุงเทพแก้วก็ยังไม่ได้ไปไหว้ท่านเลยสักครั้งนะคะ เย็นนี้เธอมีนัดกับต้องตาเจ้าตัวโทรศัพท์มาหาตั้งแต่7 โมงเช้าแล้วว่าบิดามารดาให้ชวนไปรับประทานมื้อค่ำด้วยกันที่บ้าน ไม่เป็นไรครับแก้วไว้โอกาสหน้าก็ได้ผมไม่ซีเรียส นายแพทย์หนุ่มพยายามแย้มยิ้มให้เป็นปกติ ถึงแม้พอจะรู้คำตอบของเธอดีอยู่แล้วแต่พอโดนปฏิเสธซึ่งหน้าก็อดใจเสียนิดๆไม่ได้ ค่ะเอาไว้พรุ่งนี้ก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวแก้วเลี้ยงตอบแทนคุณหมอที่เลี้ยงติ่มซำวันก่อนเอง สัญญาแล้วนะผมจะล้างท้องรอเลย หมอหนุ่มพูดยิ้มยิ้มพลางเอามือลูบท้อง แก้วการดาได้แต่ยิ้มอ่อนไม่ได้พูดอะไรอีก เธอพอรู้อยู่บ้างว่าคุณหมอหนุ่มคนนี้มีท่าทีสนใจเธอ แต่ผิดที่ใจเธอไม่สามารถเปิดรับรักจากใครได้ ตอนนี้หัวใจของเธอไม่ได้อยู่ที่ตัวเองอีกต่อไป เธอมอบให้ต่อตระการไปแล้วตั้งแต่เมื่อ5 ปีก่อน ถึงแม้จะรู้ดีว่าเธออาจจะไม่ได้หัวใจของเขากลับคืนมาเป็นการแลกเปลี่ยนก็ตาม ต้องตาขับรถมารับแก้วการดาถึงโรงพยาบาลในตอนเย็น และพากันมาถึงบ้านของต้องตาในอีก1 ชั่วโมงต่อมา หญิงสาวยกมือไหว้หญิงสูงวัยผู้เป็นมารดาของต้องตาอย่างนอบน้อม รู้สึกอบอุ่นใจทุกครั้งที่มาที่นี่ เพราะบิดามารดาของต้องตานั้น เอ็นดูเธอไม่ต่างจากลูกสาวคนหนึ่งเลยทีเดียว สวัสดีค่ะคุณป้า แก้วกันดายิ้มเขิน เมื่อจู่ๆมารดาของเพื่อนก็เข้ามากอบกุมใบหน้าของเธอ พร้อมกับจับเอียงไปมาเล็กน้อย สวัสดีจ้ะหนูแก้ว ไม่ได้เจอกันตั้งนาน สวยขึ้นเยอะเลยนะ เตือนจิตมารดาของต้องตากล่าวทักทายด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม ก่อนจะจับจูงพาเข้าไปในบ้าน หิวกันหรือยัง รอเดี๋ยวนะ แม่เนียมกำลังตั้งโต๊ะ จากนั้นเตือนจิตก็หันไปซุบซิบอะไรบางอย่างกับบุตรสาวคนเล็ก ต้องตาพยักหน้าก่อนจะเดินแยกไปอีกทาง ทิ้งให้เพื่อนสาวนั่งอยู่กับบิดามารดาในห้องรับแขก เป็นยังไงบ้างจ๊ะ งานที่ใหม่ เตือนจิตหันมาชวนคุย พลางลอบมองกิริยาท่าทางของแก้วการดาไปด้วยอย่างพึงพอใจ วันก่อนต้องตาบุตรสาวคนเล็กมาเสนอว่า อยากจะให้ต้นตระกูลเป็นฝั่งเป็นฝา เพราะอายุอานามก็ปาเข้าไป30 กว่าแล้ว ทว่ากลับยังไม่สนใจผู้หญิงคนไหนเลยสักคน จึงคิดอยากจะเป็นแม่สื่อแม่ชักให้แก้วการดา เพื่อนที่รู้จักและสนิทสนมกันมายาวนานให้กับพี่ชายของตน ซึ่งเธอเองก็เห็นดีด้วย เพราะเพื่อนของบุตรสาวคนนี้ พวกตนก็รู้จักมาตั้งแต่สมัยยังเป็นนักเรียนมัธยม และเห็นว่าเป็นเด็กนิสัยดี กิริยามารยาทเรียบร้อย เหมาะอย่างยิ่งหากจะให้คบหาดูใจกับบุตรคนโต ที่วันๆเอาแต่ทำงาน ก็ดีค่ะ พวกพี่ๆพยาบาลด้วยกันก็น่ารักกันทุกคน คอยแนะนำแก้วหลายอย่างเลยค่ะ แก้วการดาเอ่ยตอบหญิงสูงวัยตรงหน้า แต่ยังไม่ทันได้พูดคุยอะไรกันต่อ เสียงรถที่แล่นเข้ามาจอดในโรงรถทำให้เตือนจิตต้องชะเง้อคอมองคนที่กำลังจะเดินเข้ามาในบ้าน ครั้นพอเห็นว่าเป็นใครก็ยิ้มกว้างขึ้นทันที อ้าวตาต้นมาพอดีเลยตาต้นจำน้องได้ไหมลูก หนูแก้วเพื่อนยายต้องไง เตือนจิตรีบส่งเสียงทักทายบุตรชายคนโต ต้นตระกูลจึงเดินเข้ามาหามารดา แล้วนั่งลงที่โซฟาตัวเดียวกัน พร้อมกับหันไปมองหญิงสาวที่มารดากำลังเอ่ยถึง อ๋อจำได้สิครับ ต้นตระกูลยิ้มให้เพื่อนของน้องสาวพลางยกมือขึ้นรับไหว้ ระหว่างนั้นแม่บ้านก็เดินมาบอกว่าตั้งโต๊ะมื้อเย็นเสร็จแล้วเรียบร้อย ทั้งหมดจึงย้ายจากห้องรับแขกไปยังห้องรับประทานอาหารแทน โดยที่ชายหนุ่มแยกตัวขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าบนห้อง ส่วนต้องตาเดินไปเรียกบิดาที่ห้องทำงาน ต้องตาเป็นฝ่ายเจ้ากี้เจ้าการให้แก้วการดานั่งติดกับพี่ชายแบบเนียนๆโดยไม่ให้เพื่อนสงสัยในพฤติกรรมที่ตนกำลังทำอยู่ แต่ต้นตระกูลนั้นเขาพอรู้มาบ้างแล้วเพราะน้องสาวตัวดีเคยมานำเสนอเพื่อนสาวให้ฟังอยู่บ่อยๆ เพียงแค่นี้ก็รู้เจตนารมณ์ของต้องตาได้อย่างทะลุปลุกโปร่ง ทว่ายังไม่ทันที่ทุกคนจะได้ลงมือรับประทานอาหาร เสียงห้าวห้วนของใครบางคนก็ดังขึ้นที่หน้าประตูห้องอย่างพอดิบพอดี ว้าว มาทันกินข้าวด้วย โชคดีชะมัดเลย สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ ขอผมทานด้วยคนนะครับ ต่อตระการเดินยิ้มหน้าระรื่นเข้ามาหย่อนตัวลงนั่งเก้าอี้ตัวถัดไปจากแก้วการดา เท่ากับว่าตอนนี้หญิงสาวนั่งอยู่กึ่งกลางระหว่างต้นตระกูลกับต่อตระการ แก้วการดาตัวเกร็งขึ้นมาทันทีเพราะไม่คิดว่าต่อตระการจะโผล่มาที่บ้านนี้ได้ เนื่องจากตอนที่เขาโทรศัพท์มาหาเมื่อตอนเย็น เธอบอกเขาแค่ว่ามีนัดกินมื้อค่ำกับต้องตาเท่านั้น นึกครึ้มอะไรขึ้นมาล่ะเจ้าตัวดี วันนี้ถึงได้กลับมากินข้าวที่บ้านได้น่ะ เตือนจิตค่อนแคะบุตรชายคนรองที่ร้อยวันพันปีแทบไม่ได้กลับมาค้างที่บ้าน แต่คนถูกค่อนแคะก็รีบยิ้มประจบ คิดถึงคุณแม่ไงครับ คิดถึงกับข้าวบ้านนี้ด้วย ต่อตระการทำทีเป็นหันไปทักทายเพื่อนน้องสาวที่นั่งอยู่ข้างกาย ทั้งที่เมื่อเช้าเขาเพิ่งจะเสิร์ฟมื้อเช้าให้เธอบนเตียงจนห้องนอนร้อนระอุ ไงแก้ว สบายดีไหม ไม่คิดว่าจะได้เจอแก้วที่นี่เลยนะเนี่ย เซอร์ไพรส์มาก ต่อตะการรับว่าหญิงสาว ซึ่งตอนนี้กำลังนั่งหน้าซีดเผือด พลางนึกคาดโทษเธออยู่ในใจ ถ้าเขาไม่โทรไปถามต้องตา เขาก็ไม่รู้เลยว่าค่ำนี้มีนัดกันที่นี่ คืนนี้โดนจัดหนักแน่ อย่ามาโอดครวญว่านอนไม่พอก็แล้วกัน